ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนค่ะทำการ เพิ่มสมาชิกนะคะเข้ากลุ่ม Facebook ค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนนะคะคลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็เจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ก่อนจะเข้าใช้งานเรามาทำการสมัครสมาชิกกันก่อนโดยกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้ก็ทำการกรอกข้อมูลพวกนี้ให้ครบถ้วนเลยค่ะ และติ๊กฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือใครต้องการล็อกอินผ่านทาง Google ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ส่วนทางเรามีบัญชีแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะคะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานค่ะ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะคะ อย่างแรกก็มาเลือกคำสั่งซื้อใหม่ก่อนค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้งานกัน โดยแพลตฟอร์มที่เราจะใช้วันนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ เราก็เลือก Facebook ได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่หมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็เจอหลากหลายหัวข้อเลย แต่หัวข้อที่เราต้องการวันนี้ค่ะจะเป็นการเพิ่มคนเข้ากลุ่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะหาหัวข้อนี้กันนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ เราเจอหัวข้อที่ต้องการ เราก็สามารถคลิกได้เลยค่ะ จากนั้นมาที่บริการกันต่อนะคะ บริการค่ะก็มีหลากหลายบริการเลยเพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานตามความต้องการของตัวเองได้เลยค่ะ ส่วนทางเราจะใช้เป็นตัวแรกนะคะเนื่องจากมีรับการ สามสิบ วันนั่นเองหลังจากนั้นก็ให้มาที่ช่องลิงก์นะคะ แล้วก็ให้กลับไปที่หน้า Facebook ค่ะทำการคัดลอกลิงก์กลุ่มมาได้เลย เมื่อคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มกันค่ะ โดยทางเราต้องการเพิ่มไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยจำนวน ท่านเพื่อนต้องการเพิ่มมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ จะมีการคิดเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายมาให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลย เมื่อกดสั่งซื้อแล้วจะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะมีออเดอร์มากมายเลยค่ะ ส่วนออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่ก็จะขึ้นว่าเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณนะคะ โดยอันนี้ค่ะจะมีการระบุของเลขออเดอร์ทางด้านนี้ แล้วก็จะมีวันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อด้วยนะคะ รวมถึงสถานะของทางเว็บไซต์ด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างเราดำเนินการอยู่นะคะ เราไปดูข้อต่างของทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อของการเติมเงินนะคะ ช่องทางแรกค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ช่องทางนี้นะคะ ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำก่อนที่ทำการเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่ออ่านครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็มาที่ช่องยอดเงินได้เลยค่ะทำการกรอกตรงเงินที่ต้องการเติมค่ะ จากนั้นก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีการรวมยอดทั้งหมดให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยเลยค่ะ ก็สามารถกดเติมเงินได้เลยค่ะช่องทางที่สองเป็นช่องทางคริปโตนะคะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศนะคะ ที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เพื่อนก็สามารถเลือกใช้ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ การเติมเงินก็ให้มากรอกยอดเงินในช่องทางนี้ แล้วก็มีการแปลงค่าเงินให้เพื่อนเรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อการติดต่อแอดมินค่ะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดปัญหาก็ให้มาที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ โดยเข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือนะคะ จากนั้นก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาใช่ไหมคะก็จะมีหัวข้อเนี่ยค่ะสามหัวข้อเลย แล้วต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อการแจ้งปัญหาค่ะ หัวข้อแจ้งปัญหานะคะก็จะมีหลากหลายหัวข้อเลยเพื่อนก็สามารถเลือกหัวข้อที่เพื่อนๆพบปัญหาได้เลยค่ะ จากนั้นก็กรอกเลขออเดอร์ที่มีปัญหาให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความในไฟล์ในรูปภาพก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วกดส่งตัวเข้ามาได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะคือช่องทาง ไลน์ โอ เอ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เค เอ็ม โซเชียล ได้เลยนะคะ หรือจะกดรูปไลน์ค่ะ แล้วก็สแกนมาเพื่อติดต่อแอดมินก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์สามารถมาคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้ของตัวเองค่ะส่งต่อให้คนอื่นหรือคนที่เรารู้จักนะคะให้ให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลยค่ะ หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีส่วนของการรับชมซีรีส์หนังจีนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์และต้องการที่จะเข้ามารับชมค่ะ สามารถเข้ามารับชมได้เลยค่ะ เนื่องจากมีมีมากกว่า หนึ่งพัน รายการเลยนะคะ แต่เพื่อนๆต้องใช้งานเว็บไซต์เนี่ยครบ ห้าร้อย บาทก่อน จึงจะสามารถให้รับการปลดล็อกได้แบบฟรีๆค่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งซื้อกันค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า Facebook กันค่ะ เมื่อกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ refresh กันเลยค่ะ เมื่อทำการ refresh เรียบร้อยนะคะ ให้สังเกตตอนนี้สมาชิกก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากเดิมที่มีเพียงแค่ สิบสี่ คนเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นบริการทางเว็บไซต์ค่ะที่มาให้กับเพื่อนได้อย่างดี แล้วก็บริการได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ มาลองเล่นก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เทคนิคในการเพิ่มนะคะ สมาชิกกลุ่มของ Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ มีหัวข้อใหม่ๆมาแนะนำอีกก็รอติดตามเรารับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ